สวัสดีครับ พบกับปอดีพนรัตน์1999 อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้นะเราอยู่ที่บนถนนรามคำแหง ปากซอยรามคำแหง 164 นะครับ ติดกับปั๊มพีทีและปั๊มบางจากเลยนะก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามตลาดน้ำขวัญเรียมลูกค้านะครับ ผู้คนสัญจรเดินผ่านหน้าเต็นท์เยอะมากนะต้องบอกเลยนะตอนนี้แล้วก็ช่วงนี้นะก็เป็นช่วง หน้าหนาวนะครับ ใครที่จะอยากหาสิ่งดีๆ ไปใช้แล้วก็อยากจะหาของขวัญนะ ไปให้ลูก นะไว้ขับรถไปเรียนมหาลัย หรือว่าให้สามีให้ภรรยานะหรือให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ แนะนำนะมาได้เลยที่ดีพนรัตน์1999 นะบอกได้เลยว่ามีหลากหลายสไตล์ให้ลูกค้าเลือกแน่นอนอ่ะแล้วก็วันนี้ก่อนเลยนะ วันนี้ก่อนเลยก็เดี๋ยว ผมพามาดู นะผมพามาดูเลยนะครับ กับเจ้า Nissan Note นะ ตัวนี้เป็น Nissan Note 1.2V นะครับ ออโต้นะครับ ที่สำคัญนะเขามาพร้อมกับปี 2019 นะครับ รูปร่างหน้าตาเนี่ยได้หล่อได้ลงตัวเลยนะครับ ถ้าให้ผมมองนะ ถ้าอยากเล่นความประหยัด อยากเล่นความกว้างนะ ต้องมาโน้ตเลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยไฟหน้าเนี่ยใสกิ้งเลยนะ แล้วก็ตัดเข้ากับไฟ daylight ในตัวโปรเจคเตอร์ปรับขึ้นลงได้ 3 ระดับ ไม่ว่าจะเป็นช่องไฟเหลี่ยมสันทรงเนี่ยตรงเป๊ะเลยนะครับล้อเนี่ยได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมตรงรุ่นเลย นะและที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เป็นกล้องรอบทิศเลยนะ 360 องศาเลยนะครับ แล้วก็ตัวกระจกเนี่ย นะครับยังมีไฟเลี้ยวเนี่ยในตัวให้ด้วยนะ คือออกแบบเนี่ยได้โดดเด่นเลยไม่เหมือนใครแน่นอนนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมาพร้อมกับกุญแจ keyless ในตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็น Engine Start Stop แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับอ่ะมาดูที่รอบคันกันต่อ นะ แล้วก็มาพร้อมที่ไฟท้ายนะ ไฟท้ายเนี่ยผมชอบมากเลย ไม่เหมือนใคร นะ แตกต่างหลาย ๆ ค่ายเลยนะครับ ไฟท้ายของเขาเนี่ยได้เป็นเหลี่ยมเป็นสันแบบนี้เลยนะครับ พร้อมตัดกับไฟ daylight ในตัวได้สวยมากนะครับ มาดูที่ด้านหลังกันต่อนะครับ ตัวนี้จะได้เป็นตัวปุ่มนะ ปุ่ม central lock นะ แล้วก็ปลดล็อกนะ ในตัวกุญแจสามารถห้อยไว้ที่เอวได้เลยนะครับ แล้วก็คำว่านี่โน้ตเนี่ยอยู่ครบเลยนะครับ รถเนี่ยเพิ่งเข้ามานะลูกค้าผมยังไม่ได้แตะอะไรเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างสีทำความสะอาดดูดฝุ่นเลย คือผมเห็นรถปุ๊บผมเอาเข้ามาไลฟ์ให้ลูกค้าเลยนะ อยากให้ลูกค้าเอาไปใช้นะ ก่อนจะปีใหม่ ให้ลูกค้าได้พาครอบครัวไปเที่ยวนะ วิ่งเชียงใหม่เนี่ยภูเก็ตเนี่ยสบายเลยนะ เชียงใหม่ภูเก็ตสบายเลยนะ ถึงแม้เขาเป็นเครื่อง1,200ผมบอกได้เลยว่าโคตรประหยัดลูกค้านะสำหรับลำนี้ มาดูที่ภายในกัน นะ ภายในนี่ให้ดูเลยแผงประตูไม่มีริ้วรอยเลย แล้วก็ผ้าเนี่ยไม่มียุ่ยนะ ไม่มีฉีกขาดเลยนะ แล้วก็ภายในเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า ค่ายนิสสันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นตัวไหนเนี่ยผมบอกได้เลยว่าภายในเขาได้ความกว้างเลยนะสูงร้อยประมาณ170 175เนี่ย นั่งเนี่ยหัวไม่ชนเพดานขาเนี่ย ไม่ชันแน่นอน นะครับให้ดูเลย มาดูที่ฝั่งทางนี้กันต่อ นะแผงประตูฝั่งนี้นะก็ไม่มีริ้วรอยเลยแล้วก็เบาะผ้าเนี่ย ไม่มีฉีกขาดเลยแล้วก็มือจับโครเมียมแล้วก็ตัวเบาะเนี่ย ปีกซ้ายขวาเนี่ย ไม่มีล้มเลยตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับและที่สำคัญแอร์ออโต้วิทยุเดิมโรงงานนะคอนโซลเนี่ยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับแล้วก็เก๊ะเนี่ยสามารถเปิดได้ล่างบนเลยนะ นะครับคันนี้นะผมบอกได้เลยว่าลูกค้าผมไม่อยากจะแนะนำให้ลูกค้าไปติดจอที่แบบว่าฟังอยู่ดู YouTube ผมอยากให้ใช้จอเดิม 1 มันมีกล้องในตัว 2 มันรับฟังบลูทูธได้ 3 AUX USB ได้ในตัวเลยนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วเดี๋ยวไปดูที่ฝั่งทางนู้นกันต่อมา และผมบอกได้เลยว่ามาหาป๋อเดี๋ยวป๋อจัดให้นะครับมาเอาสิ่งดีๆจากป๋อไปใช้นะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยออกรถนะผมบอกได้เลยว่า เงินดาวลูกค้าไม่ต้องจ่าย ค่าจัดก็ไม่ต้องค่าโอนก็ไม่ต้องค่าดำเนินการลูกค้าก็ไม่ต้องดูดิดูภายในดิกว้างไหม กว้างไหมลูกค้าเบาะหลังเนี่ยไม่ค่อยได้นั่งเลยดีกว่านะไม่ค่อยได้หย่อนตูดเลยดีกว่านะครับต้องพูดแบบนี้เลย แล้วที่สำคัญนะส่งไม่ถึง 5,000 บาทส่งเดือนละ 4,877 บาท ได้ยัน 7 ปี 84 งวดส่งสบายกระเป๋าลูกค้าไม่ต้องไปคิดหนักไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องกังวลเลยนะส่งสบายพวงมาลัยเนี่ยยังสักๆอยู่เลยลูกค้านี่ให้ดูสภาพเนี่ยสวยกิ๊บเลย นะครับและที่สำคัญเนี่ยลูกเล่นเนี่ยของเขามีเลยนะปรับเลนไฟฟ้านะพับกระจกไฟฟ้าโหมดออโต้โหมดกันลื่นไถลนะปรับระดับนะครับ3ระดับเลยนะครับเดี๋ยวมาดูที่ห้องเครื่อง 1.2 ตัว L กันเลย นะมาดูกัน แล้วบอกได้เลยว่า ตัวเนี้ยนะครับ บอกได้เลยว่ามันเป็นเครื่อง3สูบ การที่เป็นเครื่อง3สูบเนี่ยผมบอกได้เลยลูกค้าไม่ต้องห่วงการเร่งนะการกำลังนะผมบอกได้เลยว่าปล่อยให้ไปตามรอบนะผมบอกได้เลยยังไงรอบก็ขึ้นนะครับ ดูคานหน้านี่เดิมๆเลยนะสติกเกอร์นี่อยู่คงอยู่ครบเลยห้องเครื่องแห้งๆเลยนะครับผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยเห็นไหม นะครับแผ่นเพจต้องจุดดูด้านบนแผ่นกันความลงความร้อนนะมอกงมกอยู่ครบเลย นะครับและที่สำคัญนะคันนี้นะผมบอกได้เลยว่า ผมอยากให้พิเศษนะกับคุณลูกค้าเลยนะครับก่อนจะปีใหม่นะก่อนที่จะไปเขาดาวนะครับเอาในราคาอยู่ที่นะ เอาในราคาไปที่ 257,000 บาท นะ 257,000 บาทลูกค้ามาเอาไป แล้วลูกค้าก็ส่งเดือนละ 4,700 นะขออนุญาตครับ 4,877 บาทนะ 4,877 บาทนะ 7 ปี 84 งวดนะส่งกันสบายนะสนใจ inbox ได้เลย @dpr1999 นะลูกค้าหรือนะครับ 081-519-8985 ลุงสุพรรณ 081-314-2568 นะป้าอมรรัตน์ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะลูกค้านะวันนี้นะปอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ